ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพของผู้สูงอายุของตำบลป่าคา ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลป่าคาจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริม การจัดกิจกรรมด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ผู้สูงอายุของตำบลป่าคา สอง เพื่อส่งเสริม คุณภาพ พลานามัยผู้สูงอายุให้มีพลานามัยร่างกายที่ดีมีจิตใจที่สมบูรณ์อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สาม เพื่อสนับสนุนด้านการศึกษา การเรียนรู้ทักษะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี นะครับเวลา เรียนสี่เดือนหรือสิบหกสัปดาห์ดำเนินงานจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุของศูนย์คุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพของผู้สูงอายุของตำบลป่าคา ได้ รับความร่วมมือสนับสนุนด้านงบประมาณด้านวัสดุอุปกรณ์งบประมาณจากสำนักพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน โรงพยาบาลน่านสำนักสาธารณสุขอำเภอท่าวังผาวิไลชุมชนน่านและ องค์กรมหาชนตำบลป่าคา และคณะ กรรมการบริหารศูนย์นะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพของตำบลป่าคาของผู้สูงอายุของตำบลป่าคานะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนวลสวัสดิ์ชัยชอบฟ้า เป็นครูผู้สอนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ได้เริ่มเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน เรามีเป้าหมายเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง โดยใช้โรงเรียนผู้สูงอายุเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการจัดการเพื่อรองรับสังคมสูงวัยใน ห้า ด้านค่ะ ใน ห้า ด้านก็คือด้านสุขภาพและสังคม ด้านเศรษฐกิจ สภาพแวดล้อม และนวัตกรรมเทคโนโลยีค่ะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา เราได้เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุ ทำให้ มีหลักสูตรที่เราได้รับอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด ชั่วโมง หลักสูตรนี้มาจากของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งหมดค่ะ หลักสูตรนอกจากเราเอาของพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์เราก็มาปรับให้เป็นบริบทของเราผู้สูงอายุของตำบลป่าคาได้เปิดเรียนมาทั้งหมด หก รุ่น สิบเอ็ด ห้องเรียน โดยเปิดครบทุกหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านของตำบลป่าคามีทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้านค่ะ ครูผู้สอนและคณะทีมงานก็จะออกไปหาผู้สอนหานักเรียนผู้สูงอายุ และมีรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งก็คือมีรุ่นกิจกรรมการทบทวน นักเรียนของผู้สูงอายุ นักเรียนผู้สูงอายุสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ทั้งหมด ถ้าคิดเป็นร้อยละของตำบลป่าคาก็คงจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้สูงอายุในพื้นที่ค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุให้ความสนใจกิจกรรมนี้มากค่ะ ในกิจกรรมของการออกกำลังกายในสัปดาห์หนึ่ง จะมีการกำหนดให้ออกกำลังกายในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ บางพื้นที่ก็จะมีการออกกำลังกาย ครบ ห้า วันก็มีค่ะ แล้วแต่ว่าในชุมชนนั้นสะดวกบริบทที่ต่างกัน กิจกรรม ที่นิยมในกลุ่มของผู้สูงอายุนั้นก็คือกีฬาวุดบอล กีฬาวุดบอลเป็นกีฬา แบบใหม่ เป็นกีฬาที่ผู้สูงอายุของตำบลป่าคาให้ความสนใจกิจกรรมนี้มาก เป็นกิจกรรมที่ ผู้สูงอายุได้ รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลป่าคาให้จัดสร้างสนามฟุตบอลและก็ซื้ออุปกรณ์ในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้สอนตามหลักสูตรของโรงเรียนผู้สูงอายุแล้ว เรายังใช้โรงเรียนผู้สูงอายุ เป็นการพัฒนาศักยภาพกิจกรรมด้านอื่นๆอีกด้วย เช่นการจัดสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย และการนำนวัตกรรมอารยสถาปัตย์มาปรับใช้ ในพื้นที่เพื่อให้ชุมชนเป็นมิตรที่ดีต่อสังคมสูงวัย จากอัตราการพลัดตกหกล้มในกลุ่มของผู้สูงอายุของตำบลป่าคา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันอาจจะพบได้ว่าอัตราการพลัดตกหกล้มของผู้สูงอายุลดลงมากค่ะ จากการที่เราได้จัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ เพราะมีการส่งเสริมสุขภาพให้ผู้สูงอายุนั้นได้มีสุขภาพที่ดีทั้งกายใจอารมณ์และสังคมด้วย
มีมีประโยชน์ที่สุดเลยอะเจ้า เจ้าวันนี้รู้สึกว่าสบายใจขนาดนักอะเจ้ามาวันนี้เจ้า
ไป บ่มีความทุกข์บ่มีความเกลียด สักอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส
มาเถิดมา เรามาร่วมสนุก โปรดเตรียมความรู้ให้มันสิ้นไป